กาบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อเอฟซี FC มืดสุขสุขคนรวมทั้งผักเหนือผักกลางและภักไตยยินดีต้อนรับเข้าสู่ทรงสาวลำพรพน,นเด้อมณีพรก็เดินทางมาที่บ้านนะพ่ามณีก็เดินทางมาบ้านของนองเพเนะมีห้างลูกสองหนุ่มลาวเบาไทย มัพนพรก็เดินทางมาหาเพื่อนมาเยี่ยมยามเพื่อนละกะันมาถามข่าวเขาสุกดิบกับเพื่อนเนาะว่าเป็นจังใดอยู่จังไดละกะันได้ยินว่าน้องมีข่าวดีข่าวดีก็คืออ่าอ่าได้นมไทยมาครอบครองเนาะพอนก็เลยสิมาถามขอจทิจริงว่ามันเป็นไปแนวใดภูจักกันจังไดเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้อง,องพอก็สิเขาไปหาเพื่อเลยสบายดีน้องล่ะดู จะเอ๊คุณยงามมาลีนี่อันน้องเพ่มปนบ่ด้วยน้องเพ่เนาะเอิ้นซื่อถึงเนาะโดยบางคนกะว่าแพงบางคนกะว่าแพงหัวอันเป็นแพ่หรือแพงเนาะวะเป็นได้หลายอยู่เฮือนเฮาอยู่ดีมีแฮงโดยลูกสาวบ่ ลูกสาวได้จากปีแล้วนะ1สิบเอ็ดเดือนโอ้ยังบ่ฮอดปีนบอกเออจกค้นลูกเจ้วโอ้ลูกปูเดียวโอ้ทำอิดเอขิดว่าสองคนนะฮะปูเดียวเนาะเออลูกสาวกกลูกสาวหลายอยู่น้ำกันูเดียวพ่อเพื่อนเด้สระพ่อเพื่อนเออแยกทางกันบอโอ้ อยู่กับลุงกับป้าอันเงินที่เจ้าอยู่หันได้สละเงินที่เจ้าอยู่ทุกมืออนนี้ดิเงินป้าโอ้ยเสื้อ,อ่เสื้อเาเบลีเขามาซ่อมแซมให้อ๋อโดยกับผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนั่นแหละโดยอ๋อทำอิดหันน่องอาศัยอยู่สายธามิดเนี่ยทำอิดก็อยู่เงื่อนหลังนี้แหละเงื่อนหลังน้อยนียน่ ูเพื can, oh. ่อนรังน so so. ้อยนูงนเพื่อคอยอ๋อแล้ววันนี้เพื่นนี้จากก็เลยอยู่กับป้าโดยคือว่าได้ยินว่ามีข่าวดีบอแต่ได้ยินว่ามีข่าวดีแล้วสันข่าวดีทางใดน้อบอกได้บอพอสิเราให้ฟังได้บอ กับเพื่อนกัอยู่อยู่ทาไทยเนาออยู่กาลสินโดยอยู่กาลสินโดยเพื่อนกระแบมันยิ่งมาเที่ยวนั่นี่เลยโอ้เพื่อนกับขามหาจัคเทื่อะไรขาก็มาเทื่หนึงโอ้เพื่อนนั่นกับแล้วบอหรือว่าจังกลยกับแล้วเนาะอืกลับได้เสียค่ะมือกลับได้เสียคมือแล้วโดยมูจักกับเพื่อนได้แนวใดนะ เป็นเป็นเอซของบาโอรีเอกะเขาง้าง oh. เป็นที่ตามตลอดแต่ิิวพาเขาหอมอจนฮอดมาอนี่โอ้ oh, ตั้งแต่อันิิวพาจนฮอดมาอนี่ <Okay. S 2> ลูกจนฮอดสิบเอ็ดเดือนโอ้ mm hmm. oh. จากที่อันเคยเป็นเอฟซีของงานบาโอลีเ mm hmm. ลยอันเก้าวเขา สิว่าจังไดก็อย่ากที่เป็นเอฟซีของบาโอลี่เนาะแล้ววันนี้เพิ่นทักมาทั้งเฮาบอหรือว่าจังไดหรือว่าเพิ่นติดต่อให้บ่เพิ่นติ๊กี้เพื่นกับเป็นเพื่อนกับบาโอลี่เนาะเดยน้องกับเป็นเพื่อนกับโอลี่เนาะไปริมปุ่กันเดยแล้วเพิ่นกะเห็นเป็นเนาะไหมเป็นบาโอลี่เพิ่นกะเป็นเพื่อนอ๋อเนาะกับมื่อเรวๆผ่านมามีเอ๊ ซีมีอันคนที่มาหักมาแพงประมาณนี้อ๋อเพิ่นกัะย่อมหับเฮาได้ประมาณนี้บออือเพราะว่าเพิ่นกับหูได้เนาะหูว่าเฮาเคยมีครอบครัวาม,มาก่อนนี่อ่าน้องกระบ้อนเป,น,น,กกเปนทางมุดมุดทุกอย่างเลยเนาะโดยถ้าไอเห็นเงินที่เบ่าโอรี่แบบใดซเสื้อลูกกับแบบนั้นละน้องกระบ้อมีโดยเพิ่นกระว่า,ววาหับได้ไดักเลยเพิ่นกระมาเฮาเท่ ิดบ้านแล้วจะทำมาหาโอ้นอกจากคุยคุยบ้าท้ายก็ห,หลายๆคนต่ว่มามืนหนึ่งวงฝันมาจะเป็นแบบนี้แน่แต่กับบคุคคลเพื่อนจะคนมันบ่ออโอ้ยยินดีนำเดิอสันเดอือยินดีนำลายลายอันจากที่ลมกันมือนั่นหันประมาณจากเดือนพ่นจึงมาหาเ,เดือนประมาณครึ่งเดือนพ่นธับเกิบนมาเลยโอ้แสดงว่าพ่นกับจริงใจแท้เนาะหักแท้แล้วก็ยอมหักครอบครัวเฮาได้ว่าเฮาเคยลำบาก มากอนแหละกาก็กคือซื้อผ้าน้องเนาะตอนน่ะเนาะซื้อผ้าน้องมันบ่อืมซื้อว่าน้องกะสุกดีพอคนถี่แบบหากเขาแท่เนาะแล้วก็จริงใจกับเขาแทตนนา่ตอนนี้ดูก็ไผตอนนี้อยู่ก็ไผตอนนี้เหะโดยแมนน้อง,อ,นองลูกของป้าโอ้กํา้องลูกของป้า ไปนะค่ะกม๊มะไปหน้าป้าไปครับเอาลูกมาอ๋อลูกหันอยู่อยู่น้ำป้าบอยอยัออยงดีแต่ว่ามีป้าเลี้ยงซวยเนาะน้องกะเมือ่อก่อนก็เลี้ยงลูกตัวคนเดียวเดี๋ยนี่กะยังดีแต่ว่าป้าเข้ามาซวยน้ยอนกะใส่ย,ย่ยงใส่เบิ้งแตใดมาแล้วตแต่ควรป้า,าโอ้น้องกะยังโชคดีอยู่มีพี่น้องที่แบบดีคอยแบบ เงินผุนตกอีกเลยเอ้ยเอ้าเอ้าลงก็ลงเก่งเด้อเพิ่นนี่เอาเก็บได้บ่ลูกสาวเพิ่นกะพอดีหนาหักเป็นตะแพงพี่น้องเออลงเลยทุกบ้านเหมือนย่านหูเด้อมากกวสิบเอ็ดเดือนย่างไวเนาะน้องนี่เนาะเออหนักงูกัดหนักในกล้องเป็นคนที่แข็งแฮงไวเลยนี่ลูกกินนมยังล่ะกินนมกามลิโอ้กินนมกามลิ เอ้กับบุ้หัวพันกินนมแกมาลิเนาะแล้วต่ซอยกินได้บ่แล้วจะซอยกินได้บ่ะะไดเนาะโดยเอ้ยื่นนมมาฝากลูกโดยเอาพ่นสิกแกได้เอาแกให้ลูกดูดนี่แกนมให้พ่นดูดนี่อะอ,ะ,อะให้แม่แกให้ลูกให้แม่แกให้เฝ้าเลยฮะเอเมนหิวนมแล้วบ่นี่เ้าแหง้งแผ่ โดย,โดยเอาให้แม่กแก้ให้ก่นอนเอาว้าได้แล้วเนาะเออแก้แก้แกว่ะลูกสาวกับลูกสาววันได้พอดีซัมพอดีนะฮะพอดีเป็นตะแพงส่ไหมอืออ่ะดูเลยดูดเลยบันี้ หูจักไข่แกอีกเนาะบเอ็นว่าเอื่เกี้ยงแล้วบ่นอสว่าเอิ่นเพราะแม่ยังได้แล้วบ่มันเอิ่นป้าเป็นแม่แต่ว่าเอิ่นน้องเอิ่นเป็นเอื่อแคเออเอิ่นเป็นเอื้อยเฮาให้ลูกเอิ่นแบบนี้บ่สหรือว่าอย่างไรหรือเราแบบหูจักเอิ่นเองเออหูจักเอิ่นเองตัวน่ะนานาสาวลูกของป้านะเออเอื่นได้แค้มันก็เอิ่นนะโอ้ น้องอายุจักปีแล้วยังบวนในธามซ้สาวปีตกเตี้ยสาวปีอือตอนตอนอยู่กับพ่อคนนี้ด้ตอนอายุจักปีตอนโอ้สิบแปดปีตอนนี้อายุสาวปีอน้องกระสังข์ขัวแต่น,อนอ้อยอยู่เนาะอายุสิบแปดปีก็ค,คิีว่คาเอาผัวมากกระขี้รามันสีแดงเบลพละแต่คนไทยมันก็บอกคือความคิดแตบอือเมียนเมน,มน มันกะโบ,บสมือไปน้องเอ๋บางคนแต่งงานแต่น้อยกะพากันสั่งกันสาบใหญ่มาเศร้าสามสิบปีกับผู้เรียนมีเงินมีคำหางมีขึ้น,านบางคนกะ<ม>อายุอายุกแกยังบ่ทันในแต่งงานกะมีคือน้องนี่สั่งครอบครัวไว้โอกาสอันที่แบบที่สางง้ามียงนี่มีไลยมีไลยกลัวว่าเรื่องชีวิตครอบครัวน้องเลย มันกัมีคนที่สมบูรณ์แบบแล้วกะบสมบูรณ์แบบบางคนกัคิดว่าดีแล้วผัดอันคิดว่าถึงใจแล้วคิดว่าขักแล้วค่ะนะบ่แล้ว,วบบเป็นคือคิดกับมีแต่เอารั้งแรกขึ้นกับกบ,บุญวัสนาโบมีหย่งบบมีหยังกับหกีกแต่น้องก็คิดว่าเออฮักแต่มิดมันยังกัมันยังน่บมันก็คือมดแต่ผนทีาแท้ม่คือเฮาคิดนะโดยคิดว่าสางังสาไปนํากันแหล่อาจจะมีขึ้นเนาะโดย คือว่าเลยเฮาเป็นผู้หญิงเห็นนะเป็นรักก็คือเมนผู้ชายเนาะผาผู้ชายแบบว่าอ่าผ้าเห็ดผ้าสั่งอะนะมันก็มีเด้เพราะว่าเฮาหนีหนึ่งมาห็นะผู้หญิงเฮาหนะกันเฮาสีไปหาเงินหาคํำกับยากลูกแบบนี้หละเฮาผัดมีลูกเป็นบอกมีลูกต้องได้เลี้ยงเฮาผัดค่าเลี้ยงลูกผัดเสรจเฮาไปสั่งไปซาหาแบบซัมผู้ชายกับผู้ได้อีกอย่างเฮากับบริมีแหงมีกำลังคือข้าเจ้าเนะอืม ว่าแหละบางเทอมันกับโบเมนคู่เนะาะคู่ใหม่อาจจะอ่าเป็นคู่แท้ของน้องกับมีกับโบอาจจะเลยเนาะต้องเมนซัวซัวแหละวันนี้กับ <c oughs> มีความหมั่นใจอยู่ว่าละมั่นใจโดยหมั่นใจหลยพอสมควรเนาะเออกับคิดว่าน้องนี่โชคดีอยู่ได้เพราะยังลมกันเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ถ้าขาเจ้าแบบโบหักหมัดแพร่นี่เขาเจ้าจะโบมาเดะน้องอ่ะน้องกัคิดว่าเออน้องกัยคุยๆอลารคนเนาะ เลยแล้มหลายคนบ่าวแทยกัต่ว่าพี่ชองคิดกะหายไปเลยอ,อ่าตจนี่เพิ่นตจนี่เพิ่นกะับแซทพม่าเพิพเน่นก็ถามเราอันขอไปยูน้ำได้บ่เนาะน้องก็มามานวลเดี๋ยวถ้าว่าน้ำบ่ให้ยังต่อน้ำบ่ได้อ,อือนว่ารออีกประมาณครึ่งเดือนครึ่งเดือนกะค่อยๆกันไปแล้วเพิ่นกะ เดียวกขางเดียวกพิะถามพี่มะเอิ่ติมแล้วว่าเพื่อนกระทมซ้ำๆย้ำๆเฮาตลอดมันบอกตั้งจากยังหลังจากที่เพื่อนมาเล่าอะนะกับแบบพฤติกรรมของเพื่อนหรือคำว่าของเพิ่นก็ยังคือเก่าบอกลังจากที่เพื่อนมาหาเฮาแล้วนะคือเก่ามดทุกอย่างเนาะจากที่เพิ่นว่ามือแรกเป็นอะไรมือต่อไปก็ยังคือเก่าเหมือนบอกโอ้ จะเร่งว่าเพิ่นกะหักเฮาแท้จริงใจกับเฮาแทะคำตอบได้แล้วบ่โดยเดย่นกะแพงอีหล่าอยู่บ่ล่ะเพิ่นมานะอือโดยโดยลองคิดว่าเออ้ถ้าว่าเขาบ่ชหั่นเฮาเขาคงสิบ่เฮ็ดพนมาขนาดนี้เมะแมนเมนเขาบ่ยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างมาเนาะแม่นๆๆบ่ยอมเสียทุกสิ่งทุกอย่างมา สิบอนโาเฮ็ดบัดเออบัดเงินบัดคำน้อนเมนาัวคาซ้จายเดินทางขมประเทศมาเนี่ยมันก็ร้ายได้น้องละ<ม>ถาโบจิงใจแท่นี่จะบโบมาเลยอืมน้องกะโชคดีโชคดีที่มีคนที่แบบหักและกะจริงใจแท้เห็นแต่ในคคีปบนะโอ้เมนเทโบว่ะเดบ,บนี้ต้องไปหาเลยเดี๋ยวนี้ต้องไปหาแล้วว่ะเมนความจริงเทโบ่นะอือมเป็นก็มาหาอยู่เนาะ อ่าหลาังจากที่ลงกันหนึ่งเดือนสองเดือนนี่มาหาอืมว่าจริงใจจริงใจถิ่ิกระหายเมนเมน่นสองหิดกระหายบางเถือกมาหยอกเฮาโบอีนยังโบเนาะซึ่งขันว่าอ่าตัวกะมีเห็นนะตัวแบบไห้เฮาหักไห่เฮาแบบเส่อใจสินะกะมีอืมสบายเพ้าว่าเพรานั้นโบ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 นะจะนาจะโบเป็ um Cal Fi นแบบนั่นโบโบโบเป็นแบบนั <countries> ่นร <laughed> ้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละเพราะว่ายังถาเขาแบบ โบหักโบมากันนะเขาจะลมแต่ในโทรศัพท์สื่ออันนี้เราถึงขันมาหาดิเออมาเห็ดบัตคุยกันได้ประมาณสี่ห้ามื่อแล้วก็ไปเห็ดบัตสปอร์ตได้โอ้แล้วก็เนื้คำโตบเนื้จากที่เพคนโบได้เคยเห็ดบัตอีกยังจากเื่อตลาหรือคนเห็ดโอ้ด้วยด้วยอืมจะแทงอะไอันแม่นูกงละมือแทงกปอันเขาโทษเด้มหลาเพิ่นอายุจากปีเลยโกได้โบห้าสิบสามปี หาสิบสามปีเปินกับเป็นไวที่แบบอ่าเห็ดไวกําลังสั่งกําลังหาเนาะว่วยังเปินเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะนะเปินกับเขาใจหลายสิ่งหลายอย่างกับบบเปกเลยที่เปินแบบจริงใจกับน้องล่วก็อ่าแบบสิวานันไดเปิลเป็นผู้ใหญ่ฮะนะเปินมีแนวคิดเป็นผู้ใหญ่แล้วอืมเปินกระหักแท่จริงใจและเปิลจังมาหาฮอตพี่โดย เออมื่อนี้ก็ได้ยินแบบนี้เอยกะดีใจน้ำเลยก็ยินดีน้ำเลยเอยก็ได้โดยขอบใจเดินลงหล้าเด้อเอยกะสีขอโตกลับก่อนเลยสิกลับป้าแหละจเอจ๊เอ๊ผู้สาวน้อยผูสยสยส้สาวน้อยจเอ๊ผู้สาวน,น้อยสิกลับ้าผู้สาวน้อยเละเด้อเมื่อไหนาสิมาเย,ย,ย,ยี่ยมม่เด้อ มื่อหาสิมาลิ่นน้ำใหม่เดอ้อโดยกับเลยเดยอโ,โดยสบายดีดยกับปปาก่อนเดอ้อโอเคเนาะ่อแค่พี่น้องจากที่พ่นได้ถามแล้วก็ไดโอรมกับน้องสาวแพรเพื่อนกะเดล่าประสบการณ์อีกอย่างแล้วอย่างให้ฟังเนาะเกี่ยวกับชีวิตครูชีวิตครูนี่ก็สำคัญแห่ง้าเ้าเลือกบทถือก็ต้องได้เลือกไหม ถือว่านอา้นองสาวน้องสาวเพื่อการโชคดีเนาะโชคดีที่มีหนุ่มไทยที่แบบหักแล้วก็จริงใจแท้แล้วก็หักครอบครัวเฮาได้ว่าเฮาเคยลำบากว่าเฮาเคยมีครอบครัวมาก่อนแล้วก็เพื่อการหักหักลูกเฮานนำเนาะกระ็รชื่อว่าน้องกเป็นคนที่โชคดีผู้หนึ่ง และก็ขอแสดงความยินดีกับน้องสาวเพื่นหลายๆเนอะสำหรับคลิปนี้พนก็สิโอจกพิษเพียงสำนีเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พลดนเห็ุคลิปต่อ,ตอไปสำหรับคลิปนี้ก็ขาก่าวคำว่าสบายดี